เอกคงเอกคงเน็ตไอดอลเน็ต
หล่อเกิน
อันนี้เอกคงเอกคงทำ
ไอดอล
เอกคุงไม่รู้จักเอกชัย
สีผมใหม่เนาะ <laughs>
เออบัตร
เหรอ
ผมพันวงศ์เนี่ยพัน
อื
วัน
เดิมวง
ม
นี้เอกคงจะพาไปดูหนังนะคะ
พันเดิมวงนะฮานะคือว่า
ไหนพาไปดูหนัง
พาไปดูหนังหน่อยพาไปดูหนังหน่อย
เขาไม่เคยทำงานผมยาวขนาดนี้
เข้ากล้องเลยดิเข้ากล้องเลยดิ
นะ ไหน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 
ผมมัธยมไอ้นั่นเนี่ยผมยาวเนี่ยผมน่ะ พันเดิมวง
เหรอ
สอนติกรังแล้วสอนละแก
อืม
เขาฉายเรื่องอะไรวันนี้เขาฉายเรื่องอะไร
ไม่ต้องมารุ่นสิบเลย ไปเดินไปดูเนี่ย
มัน เหรอแล้วเขาฉายเรื่องอะไรกันวันเนี้ย
ไม่ใช่แอร์นะ
เหรอ
แอร์นี่แอร์เขาเดือดเทนเนอร์เขา
<laughs>
จะถ่ายก็เดี๋ยว คนใช้นนนี่เขาหยิบมา
เอ็มมารัสเซล
ถ้า
อืม
ใช่ไหม
มีมาสองอย่าเพิ่งโดนตัว
อุ๊ยมันมืดอะพลอย
อืม
ไม่ถามว่าคุณแม่ผมจริงป่ะ
ก่อนที่จะไปต่อ
อุ๊ยทำไมมืดจังเลย
ฉันมีคำถาม
ไม่ใช่
อ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นอากาศเนกับเมื่อกี้นะ
ก๊อตหรือว่า
เนาะ
นั่งอยู่เมียตั้งครรภ์เนี่ย
เรามาตรงนี้กันหน่อยสิ
แล้วใครอยู่ตรงนั้นอ่ะใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันผสมฟลูออไรด์ลงไปเอามาจากนาซี
ฮะ วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมืดอะ
เดี๋ยวกูส่องไฟก่อน
มันมืดอะเปิดไฟได้ไหม
ใช่ก็เห็นกันอยู่ แต่ให้เธอมาดูที่แพนด้าไม่เป็นไร
เราต้องใช้
เรือนหอจนแล้วไป
โอเค
นี่นี่นี่
มีอะไรจะว่า
ไฟออโต้นะคะ
ออโต้
<laughs> ใช้ไฟออโต้
ใครอยู่นู่นน่ะใครอยู่นู่นน่ะ
ไม่มีผีเราตกใจเรามา
ฉันก็คิดอย่างนั้น
พี่รักเดินนำ
เนี่ยองค์การกาชาดเนี่ยว่าพี่ปั๊บ
5 ปีมาแล้วที่ฉันแฝงตัวอยู่ในบริษัทพยายามหาว่าพวกเขาทำอะไร
เขารู้จักผม เดี๋ยว ผมจะรู้เลย
แล้วอาทิตย์ก่อน
ดูโดนเกงนะโอเคมาแต่วัน
ฉันเห็นนี่
นี่เจเจขับเดี๋ยวใส่ทับเลย
อ๋อใส่เจเจโอเคโชว์กางเกงใหม่
รายงานสั่งซื้อตู้สินค้าขนาดใหญ่ถูกส่งจากที่นี่ไปสำนักงานใหญ่ที่
ไม่มีอะไรใส่เลย
อ่ะโอเคโอเค
ฮ่องกงมันมีเหตุผลเพราะเราไม่จำเป็นต้องขนส่งอะไรเลย
ก่อนนะ
แล้วไงต่อ แล้วก็ปุ้ม
ว่า หา
พอเสียง
จะใส่กางเกงใหม่นะคะโอเคค่ะใส่โชว์ซะหน่อยโอเคโหสีเดียวกับสีหัวเลยอ่ะ
ทางอาคารไปตั้งครึ่งหนึ่งแต่ฉันก็ได้แอบส่องพวกคนที่น่าสงสัยที่อยู่ในบังเกอร์เป็นพวกที่น่าสงสัยแบบ
สีเดียวกับสีหัวเลยนะเนี่ย
เออหล่อแล้วหล่อแล้ว
หล่อแล้วหล่อแล้วเดินตรงไปเลยค่ะโอ้โห
เดี๋ยวถามว่า
กางเกงใหม่สีผมใหม่
นี่
มันก็เป็นโซน
กับหนังกลางแปลงวันนี้
โซนของโซนมาสาว
คือวิสกี้ single malt คัตสึโนริใช่มาเก็บมันสังเกต
ยังไม่ไรอ่ะ ปืนคุงนะขาวๆอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
คุณว่า มันเป็นของขวัญจากซาร่า
ไม่ตายใช่ไหม
ซาร่านี่ใคร
แต่
เขาเป็นเมียฉันเอง
รู้ไหมเขาไม่ตาย
เธอตายแล้ว
ไม่ชอบเหรอเธอไม่ชอบดูหนังกลางแปลงเหรอ
อ๋อแล้ว คุณเทพเนี่ยโอ้โหกินเบียร์มากเลย
เฮ้ยอย่าโชว์อย่าโชว์
โอ้อย่าโชว์อย่าโชว์เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นี้ก็บ้าแล้ว
เดี๋ยวเขาปิดช่อง
เดี๋ยว